อ่าปืนราชามังกรเรากดปลาตัวเล็กๆทุกคนมันจะเป็นตัวคูณให้เรานะคะ โอ้โหแป๊บเดียวทุกคนค่ะยี่สิบนัด
ฉันมีเงินเยอะ
เอ้า
ใครกล้าขวางทางฉัน
ได้ปลาคาร์ฟอะ เราไปได้ปลาคาร์ฟตอนไหนวะ สวัสดีค่ะ อยู่กับเกมยิงปลาศึกเดือดตกปลาค่าย FC fa chai กับ อีแหล่ Channel เช่นเคยทุกคนค่ะ วันนี้นะคะกับทุนน้อยๆ อันน้อยนิดเลย ทุนเพียง สามร้อย เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกันที่ห้องทั่วไปนะคะ bet ขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่ง บาทสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อย จ้าอามาถึงก็ขยับ bet กันเหมือนเดิมทุกคน ทุน สามร้อย วันนี้ขอ bet สี่เลยแล้วกันมันเสี้ยนมือยิ่งนัก ต้องค่อยๆเล่นทุกคนค่ะ วันนี้ทุนน้อยๆ ขอ bet หนาๆอ่าต้องค่อยๆกดค่อยๆเล่นนะคะ ต้องเลือกตัวปลาดีๆนะจ๊ะ มากลับมาเล่นเกมยิงปลาศึกเดือดตกปลาค่าย FC ทุกคนค่ะ ก็ยังเป็นเกมเดิมนะคะสำหรับเกมที่อ่าใครที่อยากได้จริงๆทุกคนค่ะ น้องแนะนำของค่าย FC เลย ใครที่เป็นมือใหม่หรือว่ามือที่เซียนแล้วสำหรับเกมยิงปลานะคะ น้องก็แนะนำค่ายนี้นะคะ เป็นเกมศึกเดือดตกปลาเลยเกมนี้เลยละกันนะจ๊ะ มาปลาครับจะได้ไหมทุกคน อ่าถ้าเกิดเราทุนน้อยแต่เราเล่น bet หนา bet เยอะๆอ่ะน้องแนะนำให้กดอย่างระมัดระวังนะคะอ้าวได้ปืนราชามังกรยี่สิบห้านัดมาทุกคนค่ะ ทุนน้อย bet หนาแนะนำให้เลือกตัวปลานะคะพี่ๆอย่าไปกดซัวเซียสุ่มสี่สุ่มห้านะคะ อย่าไปกดมั่วซั่วนะคะ ระวังจะหมดตัวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคำเตือนนิดๆหน่อยๆนะคะอ่าถ้ากดถ้าเกิดอ่าปืนราชามังกรเรากดปลาตัวเล็กๆทุกคนมันจะเป็นตัวคูณให้เรานะคะ โอ้โหแป๊บเดียวทุกคนค่ะยี่สิบนัด
ฉันมีเงินเยอะ
เอ้า
ใครกล้าขวางทางฉัน
ได้ปลาคาร์ฟอะ เราไปได้ปลาคาร์ฟตอนไหนวะ ไปได้ตรงไหนทุกคน ใครรู้ก็ไปรีเกมให้ดูหน่อยทุกคนค่ะ เดี๋ยวน้อง เออ เล่นเสร็จเดี๋ยวจะไปรีเกมดูนะคะ ว่ามันไปได้ตรงไหนตอนไหนวะงงเลย งงเป็นไก่ตาแตกเลยทุกคน ได้มา สองพัน เลยทุกคนค่ะปลาคราฟนะคะปลาคราฟไทยนะ
ตราบใดที่คุณมีเงิน ใครๆก็สามารถตกปลาได้
สำหรับใครที่ชื่นชอบเกมยิงปลานะคะน้องก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปรีวิวให้ด้วยนะคะ ส่วนใครที่อยากลองเล่นอยากลองตามนะคะ ก็สามารถจิ้มลิงก์ปักหมุดใต้คลิปมาได้เลย หรือว่าจะเป็น แอท บี เอ็ม เจ็ดเก้า กันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ อาช่วงเปลี่ยนด่านทุกคนค่ะ ถึงเราจะได้กำไรเยอะแล้วเราก็ต้องระมัดระวังในการเล่นนะคะพี่ๆ ของแบบนี้นะคะมีได้มีเสียแน่นอนค่ะ มันไม่มีใครได้ตลอดนะคะ วันที่น้องเสียน้องจะไม่ลงคลิปให้นะคะ มันจะเป็นการหัวร้อนเปล่าๆทุกคน มันหัวเสียอะเออ มันหัวเสียจริงๆ เวลามันไม่ได้อะค่ะ ดูซิวันนี้เราจะได้กำไรเท่าไหร่ทุกคนทุนสามร้อยเท่านั้นเอง เต่าแซมมี่ เอ้า เพื่อนได้เฉยเลย เอาเพื่อนได้อีกแล้ว โอ้โห กูก็ยิงด้วยแต่ไม่ให้กูเลยค่ะ แปลกมาก อ้าว ได้ปลาโลมาสีม่วงมาร้อยหกสิบ เออร้อยหกสิบเฮ้ย เพื่อนยิง bet ห้าได้ตัวสองร้อยเลยทุกคน โลมา ยังไงดี อ่ะเราอยู่แค่ bet สี่ก็พอทุกคนค่ะ แค่นี้ก็พอ
คุณอ่อนโยนหน่อยไม่ได้หรอ
เฮ้ย ได้ปลาโลมาสีทองสามยี่เลย ค่อยๆเล่นนะคะ ได้น้อยแต่ได้นะ ใครที่ทุนน้อยๆเล่นเบ็ดน้อยๆน้อยๆนะคะน้องก็แนะนำให้กดที่ปลาตัวเล็กๆไปก่อนละกันนะจ๊ะจิ้มแค่ปลาตัวเล็กๆไปก่อนนะคะถ้าเกิดกำไรได้สูงๆแล้วอยากจะกดปลาโบนัสนะคะก็ใช้การแบบว่า ฉลับฉลับเอาทุกคนกดที่สองทีก็พอนะคะอย่าไปจิ้มนานจิ้มค้างนะคะเดี๋ยวมันจะหมดจริงๆ มาตอนนี้ก็เหลือแต่ปลาตัวเล็กๆทุกคน เกมนี้ปลาตัวเล็กๆค่อนข้างจะเยอะนิดนึงอามังกรมาขอลองมังกรหน่อยสิ ขอลองมังกรหน่อยสิจะได้ไหม มังกรราชบุรี
ว้าวร่ำรวยกันทุกคน
เอา ใครได้วะโอ้โหเพื่อนได้มังกรทุกคนแล้วได้ไปตั้งสามพันน่ะโลกนี้ช่างไม่ยุติธรรมนะคะทั้งๆที่เราก็เล่นเราก็กดเหมือนกันน่ะ กดก่อนด้วยซ้ำ โอ้โหเนี่ยทุกคนมันหัวเสียหัวร้อนแบบนี้นี่เองอ่ะปืนราชามังกรยี่สิบห้านัดมาเหมือนเดิมทุกคน
ตราบใดที่คุณมีเงินใครๆก็สามารถตกปลาได้
มาค่อยๆกดค่อยๆเล่นนะคะค่อยๆเล็งเอ้ยกดล็อกเป้าก่อน อ้าวตัวคูณสามมาเลยทุกคนค่ะ อ่ะปลากระเบนหน่อยสิ ปลากระเบนไม่เข้าเอาเข้าแล้ว เฮ้ยเราได้ปลาตัวเล็กๆเยอะมากเอาปืนราชามังกรทำกำไรมาเก้าร้อยยี่สิบเลยทุกคนอ่ะเดี๋ยวน้องก็ขอจบกำไรไว้เพียง สามพัน แล้วกันกับทุนสามร้อยนะคะสำหรับวันนี้นะคะน้องก็ต้องขอตัวลาไปก่อนทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะใครที่อยากลองเล่นอยากลองตามก็จิ้มลิงก์ปักหมุดใต้คลิปมาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะบ๊ายบายจ้า